ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยนะครับ ศุภาลัยตรงเส้น345นะครับ แถวลำโพนะครับ นี่บ้านของท่านตำรวจนะครับ สายันนะครับ พันโทสายัน หลังนี้นะครับปัญหาก็คือว่าด้านหลังเนี่ยน้ำจะขังนะครับเวลาฝนตกแล้วน้ำจะขังจะเทไปด้านหลังตอนนี้เราก็จะถมให้ เสมอหรือว่าให้ สโลปมาทางด้านหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ดิน4เที่ยวแล้วนะครับ อุปสรรคก็คือ นะครับ กระถางต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เราก็ไล่ลงทราย ถมนะครับแล้วเราตบให้แน่นนะครับ หลังบ้านเราก็ได้มีการแยกแล้วนะครับ นะแยกเปิดเอาพวกเศษ กระเบื้องออก นะเดี๋ยวเรามาแก้ไขนะ บ่อพักนะครับ เดี๋ยวเรายกปั๊มขึ้นนะครับยกถังขึ้น ท่อไม่แน่ใจว่าจะแตกหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก่อถังแซกนะครับ สนใจถมดินรอบบ้านนะครับ ลงหน้าดินนะครับลงทรายถมติดต่อได้ทีมงานก้องเมืองนนท์นะครับ 080-916-9359 นะครับ